อยากถามถึงความคิดเห็นของทางด้านคุณสมชัยอะค่ะ เกี่ยวกับกรณีของปปช.ที่มีมติ 8-1 ตีข้อกล่าวหาของพลเอกปรีชาจันทร์โอชานะคะกรณีปกปิดทรัพย์สินค่ะว่ามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือผมว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือว่า ในเรื่องราวดังกล่าวเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของคนทั่วๆไป นะ ที่มีปัญหา แต่เป็นเรื่องของคนซึ่งมีตำแหน่งมีฐานะแล้วกันนะ เป็นน้องชายของนายกรัฐมนตรี นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะ และก็เกี่ยวข้องกับตระกูลของนายกรัฐมนตรีคือตระกูลจันทร์โอชา ดังนั้นเนี่ย เรื่องราวต่างๆก็ควรที่จะต้องมีการชี้แจงให้แก่ประชาชน เข้าใจโดยชัดเจน นะครับว่ามีเหตุผล อย่างไรที่กรรมการปปช.นะครับ ได้มีความเห็นดังกล่าว ผมคิดว่า สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือการต้องชี้แจง ข้อเท็จจริง นะครับว่า รูปคดีเป็นอย่างไร ข้อกล่าวหาเป็นอย่างไร แล้วก็ผลของการพิจารณานั้นเนี่ย กรรมการมีความเห็นอย่างไรบ้างนะครับ คือเราไม่รู้นะครับว่าเรื่องราวข้อเท็จจริงต่างๆเป็นอย่างไรเพราะเราไม่เห็นเอกสารไม่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับตัวนายกรัฐมนตรี ดังนั้นถ้าหากว่าสามารถทำความจริงให้กระจ่างได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับ ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่า กรรมการปปช.แต่ละคนเนี่ย ต้องมีเหตุผล นะครับเพราะว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมือง มีประวัติรับราชการมานะหรือทำงานมาก็ยาวนาน ดังนั้นเนี่ยเมื่อจะตัดสินใจอะไรลงไปเนี่ย ก็ต้องมีข้อมูลข้อเท็จจริงและเหตุผล เพียงแต่ว่าถ้าหากว่ายังอยู่เฉยๆกัน ยังไม่สื่อสารกับสังคมเนี่ย สังคมก็จะขาดความเชื่อถือ ซึ่งการขาดความเชื่อถือดังกล่าวเนี่ย มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ผลที่มีต่อตัวบุคคล หรือคณะกรรมการปปช.เท่านั้น แต่มันหมายถึงตัวองค์กรอิสระทั้งองค์กร นะคือปปช.เนี่ยว่า เป็นองค์กรที่จะไปป้องกัน ปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบอย่างตรงไปตรงมาหรือไม่นะครับ คือเรายังไม่ว่าใครผิดอะแต่เพียงแต่ว่า ความจำเป็นต้องชี้แจงเนี่ยมีอยู่ ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งประเภทว่า ก็เพียงแค่แถลงโดยเอกสารหรือให้เจ้าหน้าที่มาแถลงแล้วก็จบลง
อย่างในอดีตอะค่ะเคยมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นไหมคะเรื่องของการสร้างบ้านไม่เสร็จเนี่ยถือว่าไม่เป็นสิทธิทรัพย์สินนะคะ
คือถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมถือว่าเป็นทรัพย์สินหมดนะ ฮะไม่ว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จ เพราะว่ามันก็คือสิ่งที่คุณจะต้องลงทุนลงไปนะครับ ที่ดินต้องซื้อถูกไหมครับ หรือ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆต้องใช้ในการก่อสร้างค่าแรงต่างๆต้องมี มันคือทรัพย์สินนะ จะอ้างว่าไม่เสร็จแล้วไม่ใช่ทรัพย์สินเป็นไปไม่ได้ ไม่ฉะนั้นคนที่ประเภท เห็นประเด็นการชี้มุมของกฎหมายแบบนี้ต่อไปก็จะเกิดเป็นปัญหาว่า นักการเมืองก็จะอ้างว่าสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องแจ้ง ต่อปปช.เนื่องจากว่ายังสร้างไม่เสร็จ แล้วการตีความว่าสร้างไม่เสร็จเนี่ย มันตีความได้สารพัด ผมทำ ยังไงก็ไม่เสร็จก็ได้ นะเข้าใจความหมายนะคือบ้านของผมเนี่ยถึงแม้ผมอยู่ปัจจุบันแล้วก็ตามผมก็ยังอ้างต่อไปว่ามันยังไม่เสร็จ นะหรือผมอาจจะไปสร้างบ้านที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่นะเป็นทรัพย์สินจะกี่สิบล้านหรือเป็นร้อยล้านแล้วก็บอกว่ามันยังไม่เสร็จดังนั้นไม่ต้องแจ้งอย่างนี้ไม่ถูกต้องฮะ นะเพียงแต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรที่มัน รายละเอียดมากกว่านั้นหรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องซึ่งปปช.เองต้องชี้แจงต่อประชาชน
แล้วที่ผ่านมาค่ะแนวทางการปฏิบัติในกรณีในลักษณะนี้ค่ะเคยมียังไงมาบ้างคะอย่างเรื่องของการสร้างที่อยู่อาศัยไม่แล้วเสร็จสร้างบ้านไม่แล้วเสร็จแบบนี้ค่ะ
คือเราผมเองก็ไม่รู้นะฮะว่ามันมีรูปคดีต่างๆอะไรที่ใกล้เคียงหรือไม่นะฮะ แต่ก็มีคนพูดถึงกรณีอย่างเช่นกรณีของคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุล นะครับซึ่งเป็นอดีตสส ของอ่างทอง เป็นอดีตรัฐมนตรีนะครับของพรรคชาติไทย ท่านก็โดนกรณีของการสร้างบ้าน นะฮะซึ่งก็เป็นเหมือนกับว่าท่านก็บอกว่าบ้านของท่านก็ไม่เสร็จเช่นกัน นะครับซึ่งมูลค่า92 ล้าน แต่ว่าในกรณีของ พลเอกปรีชาเนี่ยเราแทบจะไม่ทราบรายละเอียดอะไรเลย นะครับเรารู้เพียงแค่ว่า1คือมีการร้องเรื่องนี้เกิดขึ้น2ก็คือมีการชี้แจงจากเป็นเอกสารจากทางปปช.นะบอกว่า เนื่องจากว่า ทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ยเป็นบ้านที่สร้างไม่เสร็จแล้วก็ไม่มีเจตนา นะครับ คำว่าไม่มีเจตนาเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรจะมาพูด เพราะว่าคุณเป็นนักการเมืองคุณต้องรู้กฎหมายต้องรู้ว่าอะไรควรจะต้องแจ้งหรือไม่ควรแจ้ง จะมาบอกว่ามีแต่ไม่รู้ไม่มีเจตนาที่จะปกปิดอันนี้คงพูดไม่ได้ครับ
นี่จะถือว่าเป็นบรรทัดฐานใหม่เลยหรือเปล่าคะมันจะแบบลักษณะเดียวกับนาฬิกายืมเพื่อนของพลเอกประวิตรไหมคะ
อันนั้นก็เป็นข่าวหนึ่งนะครับซึ่ง ผมคิดว่าประชาชนคนไทยเองก็รู้สึกว่า อาจจะมีความรู้สึกที่เห็นต่าง จากการตัดสินของปปช.นะครับว่า ถ้าของที่เอาของคนอื่นเข้ามาแล้วไม่คืนเขา นะครับแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็บอกว่าเป็นการยืมนะฮะอันนั้นก็ค้านต่อสายตาประชาชนแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นบรรทัดฐานซึ่งแปลกประหลาดแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ผมจำได้ว่าแม้กระทั่งตัวแทนของปปช.เนี่ย ไปบรรยายกับนักการเมืองฟังนะครับว่า แนวทางปฏิบัติ ถ้าหากว่าเมื่อมาเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยต้องแจ้งทรัพย์สินอะไรอย่างไร มีคำถามทำนองแบบนี้เนี่ยก็ยังตอบให้เคลียร์ให้ชัดเจนไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าไปสร้างสิ่งที่ทำให้ สังคมเกิดความสับสน อะไรที่มันถูกอะไรที่มันผิดเนี่ยชี้ให้ชัดน่าจะดีกว่า ตรงไปตรงมาดีที่สุด และเรื่องนี้เนี่ยก็ ถึงอยากบอกว่าปปช.เองเนี่ยต้องมา ชี้แจง นะไม่อยากให้จบเป็นเพียงแค่เอกสาร 2-3 บรรทัด นะแล้วบอกว่าชี้แจงแล้วนะทุกอย่างจบแล้วนะไม่ติดใจไม่มีปัญหาแล้ว นะครับไม่ว่าคนคนนั้นจะมีนามสกุลอะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่เมื่อคนคนนั้นมีนามสกุลเดียวกับนายกรัฐมนตรียิ่งจำเป็นต้องชี้แจง นะครับไม่เช่นนั้นแล้วสังคมก็จะรู้สึกว่า ใครที่เป็นญาติพี่น้องหรือคนที่เข้าใกล้ชิดกับคนมีอำนาจในสังคม คนคนนั้นจะไม่จำเป็นต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมคนคนอื่นอันนี้สำคัญมากบ้านเมืองเราอยู่ไม่ได้ครับ
แล้วในกรณีของพลเอกปรีชาตรงนี้ค่ะถือว่าคดีนี้สิ้นสุดหรือยังคะหรือว่ายังมี ช่องที่จะให้ไปร้องเรียนในการตรวจสอบได้อีกหรือเปล่าคะ
คือในขั้นของการรับเรื่องเนี่ย เมื่อเขาเห็นว่าเขารับเรื่องแล้ว แต่เขาพิจารณาแล้วว่าในกรณีดังกล่าวเนี่ยมันไม่มีมูล นะครับก็ถือว่าจบไปในขั้นของปปช.แต่ถ้าหากว่าใครมีพยานหลักฐานใหม่ หรือมีประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้นมา ก็สามารถร้องต่อปปช.ใหม่ได้ นะครับนี่คือกระบวนการ ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าหากว่าพิสูจน์ได้ว่าปปช.นี้เนี่ย ทำงานไม่โปร่งใสไม่ตรงไปตรงมานะฮะมันก็ต้องจัดการในแง่ของการที่ว่าร้องต่อปปช.ได้นะครับซึ่งการร้องต่อปปช.เนี่ยสามารถร้องต่อวุฒิสภานะให้มีการดำเนินการนะครับว่าปปช.นั้นดำเนินมีการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสม นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลไกที่สำคัญ นะครับ คือเราไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นนะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือการชี้แจง นะที่จะต้องชี้แจงก่อนว่าเรื่องราวต่างๆเป็นอย่างไรนะครับอันนี้น่าจะต้องชี้แจงก่อน
สุดท้ายค่ะในอนาคตเนี่ยคิดว่าจะต้องมีการปฏิรูปองค์กรอิสระในการตรวจสอบเอาผิดนักการเมืองอย่างไรอีกหรือเปล่าคะเพื่อให้การตรวจสอบเนี่ยไม่เป็นที่คลางแคลงใจของพี่น้องประชาชนนะคะ
คือเริ่มต้นเนี่ยผมเคยพูดว่าตั้งแต่เรื่องของการ กำหนดคุณสมบัติ แล้วก็การได้มาซึ่งองค์กรอิสระเนี่ย จะต้องเป็นการกำหนดคุณสมบัติที่ทำให้ได้คนที่ดีมีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงาน กระบวนการในการสรรหาในการคัดเลือกเนี่ย ก็จะต้องเป็นกระบวนการที่ตรงไปตรงมา ไม่ใช่เรื่องของการที่ให้สิทธิ์แก่ใครหรือคณะบุคคลใด มาทำการคัดเลือกคนซึ่งอาจจะรู้สึกว่า สามารถที่จะทำงานเอื้อประโยชน์แก่ตัวเองได้นี่คือจุดเริ่มต้นก่อนนะฮะ อย่างที่สองก็คือในการปฏิบัติหน้าที่นั้นเนี่ย ตัวองค์กรอิสระเองก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ตัวสำนักงานที่จะเป็นตัวสนับสนุนก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง สองส่วนที่ต้องประกอบกันตัวองค์กรอิสระต้องเป็นคนซึ่งมีความรู้ความสามารถและมีความกล้าหาญในการตัดสินใจ แต่ตัวสำนักงานเองก็ต้องเป็นสำนักงานซึ่งพร้อมจะทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ทำให้สมศักดิ์ศรีของการเป็นองค์กรอิสระ คุณไม่ใช่ราชการประจำ คุณไม่ได้ขึ้นกับใคร ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายการเมืองเพราะนั้นก็ต้องทำหน้าที่ของ องค์กรของตัวเองให้กับสมศักดิ์ศรีและฐานะที่มีการ กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญอันนี้มันก็อาจจะทำให้บทบาทต่างๆดีขึ้น แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหลายต่อหลายครั้งของการทำงานนั้นเนี่ย มีหลายอย่างที่ประชาชนเองเคลือบแคลงสงสัย แล้วก็ไม่มีคำตอบชี้แจงที่ดีพอ ดังนั้นเบื้องต้นผมก็ยังย้ำนะครับว่า ถ้าเริ่มจากการที่ชี้แจงต่อประชาชน มันอาจจะทำให้ความเคลือบแคลงต่างๆลดน้อยถอยลงแล้วก็อาจจะเป็นภาพที่ดูดีขึ้นขององค์กรอิสระต่างๆครับ